สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้พามาชมสวนนะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะ หลังจากที่ฝนตกทั้งคืนนะคะ สวน <laughs> ฝรั่งจิมจูของพวกเราค่ะ หญ้าก็ขึ้นเขียวสวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะก็ได้ยินเสียงอึ่งร้องด้วยนะคะ หญ้าก็เขียวนะคะ เนี่ยยาวแล้วเราก็จะตัดให้วัวนะคะ ทุกคน สวยไหมโอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ น้องมารับนะคะ จะไปยโสธรกันนะคะ มีรถธนาดลนะคะมารับน้ำท่วมบ้านเต็มเลยคุณผู้ชม โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคขึ้นรถก่อนนะ โอ้ย8 โมงพอดีเลย เอาโอเคเขากำลังร้องเพลงชาติอยู่ลุกขึ้นยืนไหมถ้าเพิ่มไปออกไปยืนก่อนร้องเพลงชาตินี่โชเฟอร์นะคะคุณแม่เอมี่
ให้กดให้
วิคตอเรีย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยไปเที่ยวยโสธรค่ะ วันนี้วันที่ 21 นะคะ 21 พฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวบอกพ่อหน่อยปิ๊กๆหน่อยนะพ่อคะไปเที่ยวยโสธรนะคะพ่อ สดชื่นสดชื่นค่ะ อันนี้ศาลปู่ตา น้ำท่วมตลอดทาง โอ้อยากนั่งข้างหน้าเด้เป็นจังไหนสิได้นั่งข้างหน้าเนาะอยากเห็นวิวสวยๆไหมเปลี่ยนกันได้ไหมค่ะตอนนี้ก็ออกจากบ้านหนองหินนะคะทุกคนมุ่งหน้าสู่บ้านโคกอกค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวยโสธรนะคะ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอให้ชมนะคะ บางจุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้ำ
เที่ยวด้วยกันค่ะอุ้ยระวัง
เดี๋ยวปลา ขึ้นมาแค่สนามนี่ปลาแห้ง
กับ ดูว่าน้ำท่วม ถ้าตรงไหนมันต่ำมันจะท่วม
นะ
ถนนจั่งซี้ก็ยังท่วมอยู่บ่
ท่วมท่วมท่วม
ว่ามันไหลไปจากทางถึง
ก็ตรงไหนมันเป็นที่ลุ่ม เออที่หลุมอ่ะ มันก็จะนองธรรมดา
มันนี่ปลาขึ้นมาที่ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวสิมันหลัดปลา
อืม
ปลาจะขึ้นมาจากไอ้หนองน้ำนี่
ขอบคุณค่ะ